สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว เฟซบุ๊ก เร็วนะครับผมมื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าววีคือเก่านะครับผมกับบรรยากาศเดิมๆนะครับอยู่ ใต้ร่มขนุนเหมือนเดิมนะครับผมกับบรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูไอ้แกงส้มนะครับสี่สหายนะครับผม มามามาแซ่บนำกันครับหมูหมึกกุ้งเด้อพี่น้อง หมูหมึกกุ้งนะครับครับเปล่าแล้วก็มี มีแหนมแหนมปลาทอดปลากายนะครับผมมามามาแซ่บนำกันครับ เมนูหมู แกงส้มนะครับหมูหมึกกุ้งนะครับสี่สหายแม่ค้าก็บอกว่า มาจังสั้น นะครับมามาแซ่บนำกันครับผม ลูกชิ้นปลากายครับลูกชิ้นปลากาย หมูหมึกกุ้งดอกแค ถั่ว แล้วก็อะไรนี่เขาเรียกเนาะลืมชื่อแล้ว หัวไชเท้าบอพี่น้องแม่นบอ หัวไชเท้า น่าจะใช่อยู่นะ มามามาแซ่บนำกันครับผมเวลาเที่ยงเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ